วิธีการอัปเกรดตำแหน่งของธุรกิจมีขั้นตอนง่ายๆในการทำงานดังนี้ค่ะ นักธุรกิจเข้าไปที่เมนูการอัปเกรดสมาชิก แล้วให้กรอก User ของนักธุรกิจที่ต้องการอัปเกรด แล้วตรวจสอบและดำเนินการต่อ เลือกแพ็กเกจ ให้เลือกแพ็กเกจสินค้า ตำแหน่งทางธุรกิจที่ต้องการทำรายการอัปเกรด สั่งซื้อ ตะกร้าสินค้า ตรวจสอบความถูกต้องของรายการชุดสินค้า ตำแหน่งทางธุรกิจของนักธุรกิจที่ต้องการอัปเกรด การรับสินค้า เลือกรับสินค้าเอง หรือการจัดส่งตามที่อยู่ กรณีที่เลือกจัดส่งตามที่อยู่ เช็คที่อยู่ หรือแก้ไขที่อยู่ในการจัดส่ง เลือกภูมิภาค เลือกจังหวัด เลือกเขตอำเภอ เลือกแขวงตำบล กรอกรหัสไปรษณีย์ เช็คชื่อนามสกุล หรือทำการแก้ไขชื่อผู้รับ เช็คหมายเลขโทรศัพท์มือถือ หรือทำการแก้ไขหมายเลขโทรศัพท์มือถือ ตรวจสอบความถูกต้อง และทำการกดบันทึกข้อมูล